สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ คราวที่แล้วเราได้ฟังนิทานเรื่องทำดีได้ดีไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้ KruOwan ก็จะพาเด็กๆ ไปฝึกอ่านออกเสียงคำที่ผสมด้วยสระอำกันค่ะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ เรามาเริ่มบทเรียนของวันนี้ด้วยการฟังเพลงกันก่อนนะคะเด็กๆ คะอย่าลืมลุกขึ้นมาขยับแข้งขยับขากันค่ะ ไปเลยค่ะ
สระอำออกเสียงยังไง จำง่ายๆออกเสียงอำอำสระอำอยู่ข้างหลังพยัญชนะอย่าคำกำทำรำตำสระอำหมดเลย เอ๊ะเสียงใครตำอะไรอยู่ในถ้ำนี่มันคำแล้วนี่นาอย่าทำเฉย จึงต้องยำลำทานไปไม่ละเลยโทษที่แท้ป้าใช้ตำรักตำกิน จำรักตับหน้ามัมชุ่มชำนัก กลิ่นหอมมากจึงพร่ำเอ่ยคำหวานป้าเชยตาขอมัมคำอย่ารำคาญ เดี๋ยวหลานจำมัมจะช่วยตำด้วยเอ่ย
เพลงจบไปแล้วสนุกกันไหมคะเด็กๆ ต่อไปก็เป็นช่วงเนื้อหาของบทเรียนกันแล้ว มาทบทวนลักษณะของสระอำกันก่อนค่ะ สระอำเป็นสระเสียงสั้น สระอำเขียนไว้บนและหลังพยัญชนะต้น สระอำออกเสียงอะที่มีตัวมอม้าเป็นตัวสะกดเด็กๆคงเข้าใจแล้วนะคะ ต่อไปเรามาอ่านออกเสียงคำที่ผสมด้วยสระอำกันค่ะกำ จำ ตำ ดำ ทำ รำ ลำ ชำ นำ ยำ งำ คำ มัม สำ ยำ ต่ำ จ้ำ ย่ำ ถ้ำ ค่ำ กำยำ ระกำ ชะอำ คะมำ ระบำ คำนำ กำเดา ชำเรา จำนำ ขำดี สีดำ ทำนา จำปี ทำดี กำมือ ดำน้ำ เข้าถ้ำ ต่ำเตี้ย ค่ำเช้า จ้ำม่ำ ต่อไปเราจะอ่านเป็นประโยคค่ะ แม่ทำยำระกำ พี่ดำ ดูระบำ ป้าสำลีนำยามาตำ ตาคำ ทำนา จำเจ เด็กๆ คะ สำหรับการอ่านออกเสียงของเราก็ได้จบลงแล้ว เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกอ่านให้คล่องนะคะ และข้อสำคัญ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเอง แล้วก็อัดคลิปอ่านส่งมาให้ KruOwan ดูด้วยนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ